วัดประจำวันนวดหน้าทาครีมทุกวันนะคะดันขึ้นไปค่ะ ค่ะ หัวคิ้วนะคะร่อง11ถุงใต้ตาค่ะร่องแก้มร่องน้ำหมากไปทีเดียวเลยค่ะบิดมือค่ะ เช้าเย็นค่ะคือพื้นฐานของการดูแลตัวเองนะคะ หัวคิ้วค่ะนะคะร่อง11ถุงใต้ตาค่ะนิ้วกลางถุงใต้ตานะคะนิ้วโป้งเหนียงค่ะร่องแก้มร่องน้ำหมากไปทีเดียวบิดมือค่ะ บิดมือค่ะ บิดมือค่ะนะคะทีละข้างก็ได้ค่ะ บิดมือค่ะ ถุงใต้ตานะคะจะได้กระชับจะได้ไม่มีถุงใต้ตาดันขึ้นไปค่ะบิดมือค่ะค่ะมือนี้ช่วยค่ะ มือนี้ช่วยค่ะ มือนี้ค่ะ มือนี้ช่วยค่ะ พื้นฐานของการดูแลใบหน้าแต่ละวันค่ะ เสร็จพร้อมลุยงานสวยด้วยราคาประหยัดเห็นไหมคะเรารักตัวเองเป็นมั่นใจค่ะว่าคุณสวยด้วยมือของคุณเอง